สวัสดีครับ วันนี้งานเร่งด่วนนะครับ ไดรถโฟล์คลิฟต์นะครับ สตาร์ทไม่ติด สาเหตุคือรถน้ำมันหมดนะครับ และสตาร์ทจนไดสตาร์ทไหม้นะครับนะครับ มาดูอาการนะครับ ทุ่นไดสตาร์ททำงานหนักนะฮะขดลวดจะไหม้นะครับ ช็อตลงกาวนะครับ ดูถ่านนะครับ ถ่านเนี่ยปลายถ่านจะแตกเลยครับ การหมุนสตาร์ทนานนะถ่านถ่านสตาร์ทแตกนะ แล้วก็มีเสียหายพวกลูกกระทุ้งสะพานไฟไม่ดีผมก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ลูกกระทุ้งสะพานไฟนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่แล้วก็ ไล่ไล่น้ำมันด้วย เพราะว่าตอนนี้รถเขาน้ำมันหมด เติมน้ำมันแล้วไม่ได้แยกไล่น้ำมันนะไล่อากาศทำให้สตาร์ทนานสตาร์ทนานไดสตาร์ทรับไม่ได้ก็ไดสตาร์ทพังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ยังสูงครับ ยัง service ได้
สวิต อะไรก็ได้ไง
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ยากหน่อย
<laughs> ไม่เรารับประกันให้ครับถ้าเป็นอะไร
มีปัญหาอะไร
ไปอยู่ไปหาเลย
ได้เลยครับผม
อยู่ใกล้กันเองเนาะ
แต่ว่าอย่าสตาร์ทนานจนไดไหม้อย่างเดียว
โอเคครับผมได้ได้
เพราะสตาร์ทยาวยังไงไดก็ไหม้ครับ
ถ้าน้ำมันหมดก็
ฝืนสตาร์ทมาก ต้องแยกไล่อากาศ
แยกไล่อากาศแล้วก็เอาน้ำมันเบนซิน
อ่าก็ควรจะล่อหน่อยครับ
ก็
เพื่อเพื่อ ให้มันติดง่ายขึ้น
โอเค เราเอาใส่เข้าไปเนี่ยหรือว่าไง
เราแช่ไว้เฉยครับเหมือนเราโปะโปะกับผ้า สมมติเราแย่ไว้ในถังน้ำมันแล้วโปะแล้วก็อังไว้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ให้สตาร์ท
ครับ
จริงๆตัวนี้มีระบบหัวเผานะ เราไม่ได้ใช้
เราก็แค่ขายไล่อากาศ
มัน ถ้าใส่หัวเผาช่วยมันก็จะดีครับเพราะตอนนี้หัวเผาก็ไม่ได้ต่อไว้เลยเนี่ย
แพงไหมแพง
ผมต้องไล่ดูหัวเผามันมีหกหัว หัวละร้อยกว่าบาท
อ๋อ รถรถ
จริงๆรถรุ่นเก่าต้องมีการเผาหัวพี่
เนี่ยเนี่ยนี่นะ เออว่านี่น้ำมันซึม
ก่อนใช้งานพี่ก็ต้องเช็คน้ำน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยรถเก่า
โอเคครับ นี่ผมเช็คเลยมั้ง
เดี๋ยวใส่ยางกันช็อตไว้หน่อยว่ามันใกล้
ครับผมใช่ รถเหล็กหมดเลยนี่
เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ติดก่อนแล้วเดี๋ยวไล่รายละเอียดเรื่องใส่ยางกันช็อตให้
โอเคครับได้ครับ
อันตรายช็อตบางทีมันติดค้างนะแบตระเบิดได้ครับ
อ่านั่นแหละผมกลัว
เดี๋ยวไล่น้ำมันให้แล้วก็ ลองสตาร์ทดู
ครับ
ถ้าน้ำมันหมดฝืนสตาร์ทไดใหม่ก็พัง
ใช่ไหม
ใช่ยังไงก็
เราต้องไล่เราต้องไล่
ไล่น้ำมันไล่อากาศให้เรียบร้อยก่อน ใช้ขับอะไรเนี่ย
ก็ทั่วไปทำงาน แต่ขับได้
เดี๋ยวไล่น้ำมันให้แป๊บนึงก่อนแล้วค่อยเก็บรายละเอียด โอ้แยกนะครับแยกเสร็จแล้วเราก็คลายตรงนี้ถ้าไม่คลายไม่ได้น้ำมันไม่ขึ้น ตอนนี้น้ำมันเติมไปแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้วครับผม
แยกจนน้ำมันมันออกตรงนี้ครับถ้างั้นไม่ได้ เนี่ย
อ๋อ
อ่ะไงมาแล้ว ต้องคลายไล่น้ำมันให้ชัวร์ เห็นไหม
จะตึงเลยใช่ไหม
อ่าจะตึงตรงนี้เราก็กดไว้ว่าปล่อย
อ๋อ
ไล่อากาศไล่อากาศให้หมด
แล้วก็ หมุนเข้าไป
หมุนเข้าไปเข้ามาอีก อ่าราคาที่เรากดแค่ไว้กด คลาย
โอเคครับ
อันนี้แล้วก็ไล่ พอแล้วตอนนี้
มันมันขึ้นมากอง
มาแล้วอ่าขึ้นมากรอบแล้ว พี่เดี๋ยวพี่สตาร์ท อ่ะ สตาร์ทเลย โอเคนะ อ่านะถ้าไม่ไล่อากาศไล่น้ำมัน น้ำมันไม่ขึ้นอ่ะ
จะเออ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 เรื่อย
อ่า อ่าดึงหนักด้วยครับตรงนี้
เราก็ได้เพราะแรง โอเคดันเข้าไปโอเค
สตาร์ทอีกทีใช่ไหมครับสตาร์ท
ครับผมได้
ได้
เออแรงแล้วโอเค
สตาร์ท โอเคครับเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับ